ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปรีวิวอย่างหนึ่งครับ จะเป็นคลิปการ clone Windows จากเครื่องโน้ตบุ๊กเข้ายัง Storage ใหม่กันครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่แถมมาจะเป็น Storage 512 กิกซึ่งมันไม่พอนะครับ ผมจะทำการโคลนในตัว Windows เนี่ย เข้าไปยัง Storage ตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ เป็น M.2 ขนาด1เทอครับ ซึ่งผมใส่เข้าไปในบล็อก enclosure M.2 เนี่ยครับ เสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กไว้ละ อันนี้รองรับทั้ง Type C และ USB นะครับก็ซื้อมาเตรียมไว้แล้วก็เข้ากับโคมเพื่อว่าเตรียมการโคลนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ clone Windows เครื่องนี้ที่เป็น license มี Windows มี Office เป็นของแท้อะไรนะครับ ก็ขี้เกียจลงใหม่ครับ เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็จะทำการโคลนลงไปในนี้ โอเค มาดูกันนะครับ เข้ามาที่ MyCom ซึ่งตอนแรกเราเสียบครั้งแรกเลยอ่ะ มันจะไม่เห็นนะครับ มันจะยังไม่เจอเป็นไดร์นะครับ ลองไปดูที่ device ครับ ใน device มันจะเห็นตัวไดร์มาแล้ว Samsung 980 เนี่ยนะครับ แสดงว่ามันรู้จัก แต่เราต้องไปทำจัดการใน Disk Manage ก่อนนะครับ เมื่อเปิด Disk Manage ขึ้นมาเนี่ย มันจะให้ทำการกด GPT นะครับ สร้าง partition ของมันมาเนี่ย ให้มันรองรับก่อน ซึ่งมันจะเป็น unallocate ครับ เราก็ต้องสร้าง new part new volume ให้มันก่อน ตั้งชื่อไดเขาละสร้างให้เต็มความจุให้นะครับ สร้างได path ครับ ไดอะไรสักไดอ่ะไดเป็นได G แล้วก็เลือกเป็น NTFS แล้วก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ เอาให้เรารู้นะครับ เวลาเลือกไดได้ไม่ผิดนะครับ นี่ครับได้รู้ครับ พอกดปุ๊บมันจะ format ให้ครับ รอมันแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ลองไปดูที่ This PC นะครับ ก็จะโผล่ไดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เป็นไดใหม่ นี่ ก็พร้อมสำหรับการโคลนนิ่งสำหรับการโคลนเราจะใช้เป็นโปรแกรม Macrium Reflect นะครับ นี่นะครับ เปิดขึ้นเวลาเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านบนมันจะเป็นดิสในเครื่องเรานะครับ ในตัวเครื่องในลูกบนเลย ส่วนด้านล่างจะเป็น storage ตัวใหม่ที่เราซื้อมาเตรียมสำหรับรับการโคลนนะครับ นี่ เราจะทำการก้อนนี้นะครับ เพื่อเอามาใส่ในก้อนนี้ ก็คลิกที่ดิสด้านบนก่อนครับ แล้วเลือกเมนู clone disk นะครับ ตรงนี้ เราต้องจิ้มที่ดิสด้านบนก่อน ก่อนที่จะเลือกโคลนแล้วก็เลือก select disk ปลายทางนะครับ ก็คือ storage ใหม่ของเรา คลิกปุ๊บ มันจะโผล่ดิสมาให้เลือก ก็เป็นก้อนเดียวเลยครับ เลือกเข้าไป นี่นะครับ destination ก็คืออันนี้เราก็ตรวจเช็คกันให้ดู Samsung S80 กด next นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ การแจ้งเตือน การ ของมันเนี่ยเป็นแจ้งเตือนเฉยๆซึ่งก็ต้องกดโอเคครับ อันนี้เป็นช่องสำหรับการใส่ schedule ต่างๆไว้เตือน ของเราก็ได้ถ้าเกิดซึ่งจริงๆก็ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ schedule ต่างๆเนี่ย ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ครับ ก็กด next ไป อันนี้จะเป็น ช่อง summary รายละเอียดต่างๆของไดร์ต้นทางปลายทางครับ ให้เราตรวจเช็คว่ามีความถูกต้องหรือเปล่าในแต่ละดิส ก็ดูไป ว่ามันใช่หรือเปล่าถ้าใช่ก็กด next ต่อไปครับ นี่นะครับ ก็กด finish ไป มันจะบอกว่า จะให้รันตอนนี้เลยไหม ซึ่งเป็น default แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น warning การแจ้งเตือนว่า ไอ้ดิสใหม่ที่เราจะเขียนไปถ้าเกิดมีข้อมูลมันจะเขียนทับไปเลยนะข้อมูลมันจะหายหรือเปล่าเนี่ยข้อมูลมันจะหายนะ มันก็เป็นแจ้งเตือนเฉยๆก็กด confirm ไป ตึ๊บ เนี่ยนะกดตรงนี้ confirm ไปแล้วกด continue ไปนะครับ แล้วก็รอให้มันทำงาน จนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ตรงนี้ผมจะข้ามไปนะครับ ให้มัน เปลี่ยนเวลาให้มัน กด pause วิดีโอไว้นะครับให้มันใกล้ๆเสร็จแล้วค่อยเอามาต่อเพราะว่ามันจะนาน นี่นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่นานเลยเพราะว่าดิสผมยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรนะครับ ปุ๊บมา นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง6นาทีด้วยซ้ำเครื่องมันยังใหม่ด้วยแหละ มีแค่ Windows กับโปรแกรมไม่กี่ ตัวนะครับ สำหรับใคร มีโปรแกรมเยอะดิสใหญ่หน่อยก็น่าจะนานกว่านี้นะครับ ก็กดไป อันนี้ก็บอกระยะเวลาความเร็วต่างๆ โอเคนะ กดโอเคไป อันนี้ก็เสร็จสิ้นการโคลนแล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่ไดรฟ์ นี่ก็จะเห็นว่าข้อมูลนะครับ นี่ข้อมูลมาไหม จากที่ดูก็คือมันมาหมดเลยนะครับ จะเป็นไซส์หรือว่าไฟล์ต่างๆ เนี่ยไซส์เท่ากันเป๊ะเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ แต่จะเห็นว่าไอ้ดิสไอ้ขนาดไซส์ที่มันเป๊ะแต่จริงๆไดร์ ของเราใหญ่กว่านี้ แสดงว่ามันมีส่วนที่มันยังเป็น allocate อยู่ครับ เราต้องไปจัดการโดยตัว disk management ในจัดการ disk ก่อนนะครับ เรามาดูที่ disk management นะครับ เนี่ย มันจะเป็น unallocate นะครับ ด้านล่าง ถ้าปล่อยไว้เงี้ยมันจะเสียเปล่าๆ ถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็คือคลิกเป็น create เป็น partition เป็นไดร์สำหรับเก็บข้อมูลโดยที่ไม่ต้องปรับ partition เลยก็ได้นะครับ ใครไม่ซีเรียสเรื่องขนาดต้องเป๊ะต้องเป๊ะอะไรเงี้ย ไม่ต้อง resize อะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครจะสับ partition เนี่ยเพื่อการจัดไดร์ C ไดร์ D ใหม่เนี่ย ก็ต้องใช้เป็นโปรแกรมในการจัดการ partition ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมจะใช้เป็นการจัดการ partition ด้วย ใช้เป็น US Partition Master ครับ อันนี้ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วก็จะโชว์เนี่ยครับ มันก็จะโชว์ดิส อันนี้คือด้านล่างนะครับ ดิสด้านล่างคือดิสที่เราจะจัดการนะครับ ดิสที่2เนี่ย ก็จะเห็นว่าไอ้ได C มีขนาด เท่ากับทั้งรูปของด้านบนเลย แล้วมันจะมี allocate อยู่ตรง ด้านท้ายนะครับ ผมจะจัดการ ในส่วนของตัวได C ก่อนนะครับ ผมจะแบ่ง เป็น 200 ส่วนไอ้ด้านที่เหลือจะแบ่งเป็นส่วนในเก็บของข้อมูลในไดดีนะครับ เลือกที่ไอ้ส่วนของนี้ อันนี้เราเลือก resize นะครับ พับเข้ามา แล้วตรงนี้เราสามารถเลือกเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยครับ แต่ตรงนี้ผมเปลี่ยนใจเปลี่ยนเป็น 200 ไม่พอแน่ๆ โปรแกรมใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันไฟล์ install มันใหญ่มากนะครับ ผมเลยเปลี่ยนใจเป็นสัก400ครับ น่าจะพอละ ก็จะเหลือส่วนที่เก็บ Data อีก 500 กว่าๆให้มันเก็บ Data ไหม เรากดโอเค ตรงนี้มันจะโผล่ทาร์แล้วมันจะมีส่วนที่เหลือเนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมทำ ในวิดีโอนี้ผมทำพลาดไป เพราะว่าเราสามารถทำในส่วนนี้ พร้อมกันใน step นี้ได้เลย เนี่ย แต่ผมดันไปคลิกไอ้ตรงนี้ผมดันไป execute ในตัวของตัวจัดการ partition drive C ก่อนนะมันจะเลยจะเสียเวลา ในส่วนนี้ไปครับ อันนี้ก็ดูเป็น step ข้ามไปนะครับ เนี่ยไอ้ส่วน ด้านหนึ่งกับ2ชิ้นที่เหลือเนี่ย มันสามารถรวมใน step นี้ได้เลยนะครับ นี่ ในส่วนที่ install ก็จะเป็น 400 เรากด execute ไป นี่มันจะเป็นการจัดการในส่วนของ drive C นี่ครับ จะเป็นแจ้งรายละเอียดนะครับ ในส่วนของ drive C ไป อันนี้ก็ สามารถปรับขนาดต่างจากผมก็ได้ครับ ใครก็กดให้มันทำงานไปครับ ซึ่งในส่วนของการจัดการ drive C เนี่ย มันจะมีการจัดการ มันจะต้อง reboot ขึ้นมา เนี่ยครับ มันก็กด reboot เข้าไป ถ้าเกิดใครจัดการในส่วนของไอ้2ชิ้นด้านหลังเลยตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ มันก็จะประหยัดเวลาไปได้ด้วย อันนี้ผมเลยเสียเวลาจัดการไดซีไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย หลังจาก reboot เข้ามาแล้วครับ ก็เปิดไปที่โปรแกรมอีกทีนะครับ นี่ไดซี แล้วก็ จะมี 2 ชิ้นที่เหลือที่ผมบอกนะครับ ผมลืม ก็เราต้องมาทำการ merge ไอ้2ชิ้นที่เหลือเนี่ย ตอนแรกมันเป็น unallocate อยู่ 2 ชิ้นเนี่ย ก็เลือกคลิกขวาแล้วเลือก create นะครับ ให้มันสร้างเป็น partition เป็นไดขึ้นมานะครับ ก่อนที่มันจะ merge แล้วเราก็เลือกกดไปชื่ออะไรก็ได้ ไอ้ส่วนเนี้ยผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน แต่ผมลืมกดอัด เนี่ยนะครับ ใน 2 ส่วนเนี้ยหลังจากที่มันสร้างเป็นไดเสร็จ ก็คลิกขวาเลือกเป็น merge นี่นะครับ จะส่วน 1 อันนี้ส่วน 2 จะรวมกันจะเช่าเป็นช่องนี้ครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็น layout หลังจากที่มันจะรวมแล้ว เราก็กดโอเคนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น layout หลังจากที่มัน merge แล้วนะครับ พอเราเช็คความเรียบร้อยเสร็จ เราก็กดปุ่มด้านล่างนี้ execute ไป นี่นะครับ ได้ C 400 ได้เก็บข้อมูลก็ 500 กว่า นี่ก็ น่าจะพอ ซึ่งไอ้ขั้นตอนเนี้ยถ้าเกิด นี่ก็กด execute ไปมันจะสรุปรายละเอียดให้ดูนะครับ แล้วกด apply ไปนะครับ แล้วก็รอมันจัดการสักครู่ ซึ่งในขั้นตอนนี้ตอนแรกเราสามารถทำพร้อมกับตัวที่ผมจัดการได C เลยก็ได้ มันจะเสียเวลา reboot รอบเดียวเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการ merge partition เรียบร้อย คลิก done ไปนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นแค่ให้มันจะกด feedback อะไรหรือเปล่าสำหรับโปรแกรม ก็กดข้ามไป แล้วเรามาดูกันที่ดิสนี่ครับ merge เสร็จเรียบร้อย มาดูที่ PC ครับ ปั๊บเข้ามานี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับไดของเรา Storage นี่ครับลูกนี้ได C ของลูกนี้นะครับ ถ้าเราถอดลูกเก่าออกก็จะเหลือได C ไดนี้ อันนี้ก็จะเป็น 500 กว่าสำหรับเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้เรียบร้อย เป็นอันเรียบร้อยการจัดการ partition ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการถอดการ์ดไอตัวของเราเนี่ยใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปตัวของเรานะครับ ให้มันบูตขึ้นมานี่ครับ โอเค ก็เริ่มกันเลยทำการถอดฝาหลังของโน้ตบุ๊กกันนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก vivobook ของตัวนี้ ก็จะมีน็อตยึดอยู่ด้านข้างกับตรงกลางอีกหนึ่งครับ จะเป็นฝาครอบแล้วกดเข้าไป ก็ไอ้ตอนงัดเราก็ต้องไขออกแล้วก็ใช้เป็นตัวบัตรหรือว่าปิกิต้าครับกรีดรูดออกมาด้านข้างเนี่ยครับจะทำอย่างเงี้ยครับรูดออกมาด้านข้างมันจะดังก๊อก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 มันจะดังแก๊บแก๊บเองนะครับนี่ครับ ไม่ต้องบิดอะไรมากครับ เอาให้รอบๆเลยเนี่ยมันจะดังออกมาเนี่ยดันมาเรื่อยๆแล้วให้รอบๆเนี่ยครับ แล้วก็เปิดมาดูนะก็เช็คความเรียบร้อยของฝาว่ามันมีอะไรแตกหักหรือเปล่าครับ ซึ่งก็เรียบร้อยดีครับ ไม่มีอะไรหัก โอเคอันนี้ก็เป็นหน้าตาบอร์ดของตัวของเรา ASUS Vivo ครับ อันดับต่อไปก็จะทำการถอดแบตก่อนนะครับกันปัญหาเรื่องไฟกระชากแล้วมีปัญหาทำให้ลัดวงจรได้ครับ เราก็ต้อง save ไว้ก่อน ถอดขั้วแบตออกก็โอเคแล้วนะครับ นี่สลักมันดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ ทีนี้ก็ทำการถอด SSD ตัวเก่าออกนะครับ M.2 นี่ครับ อันนี้ตัวเก่า 512 ของที่มากับเครื่องนะครับ ก็ถอดเอาไว้ ก็ถอดไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไป format นะครับ เราต้องตรวจเช็คใช้ไดร์ใหม่ที่เราโคลนอันนี้คือที่เราโคลนเสร็จเรียบร้อยครับ เสียบไป 45 องศา ให้เต็มสล็อตแล้วก็หมุนสกรูเก็บเข้าไปนะครับ ใส่ให้สุด มันจะพอดีกันอยู่แล้ว ก็ใช้เราลองใช้ตัวใหม่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการ ทิ้งไอ้ตัว ไม่ใช่ทิ้งดิก่อนที่จะทำการ format ไอ้ storage ตัวเก่า แล้วก็ ในส่วนนี้ก็ใส่ socket แบตนะครับ ให้เรียบร้อย นี่ครับ ใส่แบตที่เดิมแล้วก็ล็อก เลื่อนสลักล็อกลงมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อย หลังจากใส่ก็เชื่อมต่อแบตเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่ามีอะไร ตกหล่นอะไรหรือเปล่า เช็คให้ดีอย่าให้มีอะไรหล่นไปนะ ไม่งั้น ก็คือ ครอบฝาไว้เฉยๆครับยังไม่ได้กดแน่น ยังไม่ได้กดลงไปครับ ขันน็อตลงไป เพราะว่าเผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับ เราค่อยมา เปิดตรวจเช็คอีกทีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับ หลังจากที่เสียบไฟเข้าเครื่องก็จะเปิดเองนะครับ เพราะว่ามีการถอดแบต นี่บูตเครื่องเข้ามาเลย นี่ครับ ก็บูตเข้า อันนี้เป็นการบูตเข้า storage ใหม่ที่เราโคลนแล้วนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ หน้าตา เรามาลองตรวจเช็คดูดิสก่อนเลยนะครับ ถูกต้องตามไดร์เดิมเลยครับ ขนาดหรือว่าไฟล์ต่างๆเหมือนเดิม ก็ ไปดู setting ดูพวก ค่าต่างๆที่เครื่องมันมองเห็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็ดู setting ดู device ว่ามีอะไร error หรือเปล่า มีเครื่องหมายตกใจอะไรหรือเปล่าเงี้ยครับ ปรับขึ้นมาก็เลื่อนๆดู ไม่มีอะไร ดู storage ก็เป็น 980 เป็นรูปใหม่เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็ค อย่างอื่นต่อไปก็จะเป็นเรื่อง ที่มาลองเปิดโปรแกรมอะไรสักอย่างสองอย่างดูครับ เปิด กิมแล้วกัน โปรแกรมแต่งภาพ ขึ้นไหม อ๋อ มันซ้อนอยู่ข้างหลัง โอเค เปิดขึ้นมาปกติลอง create ลองสร้างมาสักไฟล์หนึ่งนะครับ ดูว่าเปิดปกติไหม พิมพ์ ก็เรียกใช้ปกตินะครับ ก็ไม่มีปัญหา test ต่อไปลองเปิด อะไรอะ เปิด Office แล้วกัน เพราะว่า Office มันจะมีพวก การดึง license ด้วย ว่ามันใช้ได้ปกติไหม มันก็จะมีให้เรากด Start เหมือนเป็นการยืนยันนะแค่นิดหน่อยครับ ลองกดไป Get Start ก็ได้เข้าได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา ก็เป็นอันใช้ได้ปกติ license ต่างๆไม่มีปัญหานะครับ สำหรับตัว Office ก็ กดปิดไปไม่มีอะไร ทีนี้ไปดูที่ มาดูในส่วนของ Setting ต่างๆนะครับ ขอมาดูตรง Windows อีกหน่อยครับ มาดูเรื่องของการ Activate โอเค เป็น Active อยู่ปกตินะ เป็น Windows 11 เหมือนเดิม ตามปกตินะ ไม่มีอะไรผิดปกติ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการคลิปยาวหน่อยนะครับสำหรับการ Upgrade Storage การ Clone Windows 11 ไปยัง Storage ตัวใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลาในการ install ใหม่ทั้งเครื่อง หรือว่าวุ่นวายกับตัว License Windows License Office นะครับ ทำให้เราประหยัดเวลาไป ในการลงเครื่องใหม่ในการอัปเกรดด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ